มันคือฐานทัพที่ลับที่สุดในโลก
คุณต้องการ Area 51ใช่ไหม นั่นไง
แต่ไม่มีใครเคยเข้าใกล้ขนาดนี้ จนเดี๋ยวนี้
นี่คือที่ที่ควรจะมาอยู่ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ
รัฐบาลซ่อนอะไรไว้ในนั้น ใช่อาวุธลับหรือไม่ หรือเป็นเทคโนโลยีจากต่างดาว
เราชำแหละมันเพื่อดูว่ามันทำงานอย่างไร
และเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้คนเสี่ยงเกินไป
เราต้องโดดลงจากรถค่ะเพื่อจะหาที่หลบ
บัดนี้ด้วยข้อมูลที่ถูกเปิดเผย รายงานภายใน การเปิดเผยจากอดีตนักบินของ CIA
ผมเห็นจานบินนะครับ
และการใช้วิธีการใหม่เพื่อดูฐานทัพนี้ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย
เราจะได้ภาพที่คมชัดของ Area 51อย่างที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนเลยทีเดียวล่ะครับ
นี่คือกรณีที่ 55101 Area 51 ถูกเปิดเผย
มันใหญ่มากอะ
ตุลาคมปี 2008 แพท อัสเคิร์ตอยู่ในทะเลทรายเนวาดา 15 ไมล์จาก Area 51
ใช่พวกเขาหรือเปล่า
ใช่พวกเขาแน่ค่ะ
พวกเขาทำอะไรอยู่
เขาก็มองเราอยู่อะสิ มีสองคนอยู่ในนั้นนะคุณอยากดูไหม
มีสองคนในรถเหรอ
ใช่
พวกเขาจะเปิดไฟ
ใช่ค่ะ
สิงหาคมปี 1955 ทะเลทรายเนวาดา บนพื้นทะเลสาบที่แห้งแล้งแห่งนี้ เครื่องบินที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนทะยานขึ้นสู่อากาศ การทดสอบเครื่องบินจารกรรม U-2 นำไปสู่ยุคใหม่ของอากาศยานลับสุดยอด และศูนย์กลางของทุกสิ่งอยู่ที่กลุ่มเล็ก ที่รู้จักกันในนาม Area 51 ถูกรัฐบาลสหรัฐเลือกใช้เพราะว่าความห่างไกลของมันและเกือบเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงที่นั่น ไม่มีถนนสาธารณะเข้าใกล้ในระยะ 15 ไมล์ เรเชลเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดเพิ่งจะถูกสร้างขึ้นในปี 1973 มีประชากรเพียงประมาณ 200-300 คน กว่า 30 ปีที่ฐานทัพลับกลางทะเลทรายแห่งนี้ถูกห่อหุ้มด้วยปริศนา รายงานเรื่องแสงแปลกๆลอยเหนือฐานทัพก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา และเรดาร์ตรวจพบวัตถุความเร็วสูงในบริเวณนั้นได้เป็นประจำ แต่ว่าความลับ ก็ยังคงอยู่ต่อไป จากนั้น ในปี 1989 ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป
ตอนที่ผมเข้าไปในโรงเก็บ ผมเห็นยานต่างดาวด้วย ที่กรมข่าวทหารเรือในสหรัฐกำลัง ทำการทดสอบมันอยู่ ในโรงเก็บนั่นแหละครับ
บ๊อบลาซา นักฟิสิกส์ของสหรัฐ ผู้ถูกกล่าวหา เปิดเผยต่อสาธารณชนและอ้างว่าเขาถอดรหัสเทคโนโลยีของยานต่างดาวที่ Area 51 มีการพบเห็น UFO ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างฉับพลัน แต่ฐานทัพยังคงถูกปิด ปริมณฑลรอบนอกอย่างน้อย 15 ไมล์ป้องกันทุกคนไม่เห็นที่ตั้ง คนที่พยายามข้ามเขตนี้เข้ามาก็จะถูกไล่จับกลุ่มและถูกเตือนว่าผู้บุกรุกอาจมีโทษถึงตาย แต่บัดนี้ด้วยกล้องที่มีความคมชัดสูงอาจมีหนทางเข้าไปได้
เราอยู่ห่างจากศูนย์กลางของ Area 51 เพียงไม่กี่ไมล์เท่านั้น
มันเกิดจะเป็นประเทศประเทศหนึ่งที่มีกำลังคน แล้วก็มีทรัพยากรของตัวเองเต็มไปหมดเลย
วันนี้โครงการต่างๆยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับ โดยที่มียานใหม่ๆที่เรายังไม่รู้จักมาก่อนด้วย
ปัจจุบันรัฐบาลสหรัฐไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการเรื่องการมีตัวตนของฐานทัพ Area 51 ยิ่งการทดลองเกี่ยวกับต่างดาวยิ่งไม่ต้องพูดถึง บัดนี้มีการสืบค้นหาคำตอบในทะเลทรายเนวาดา ดร.เท็ด แอคเบิร์ตจะสำรวจประวัติศาสตร์ทหารอย่างเป็นทางการ
มีความก้าวหน้าที่สุดของเครื่องบินจารกรรมครับ ซึ่งได้ถูกพัฒนาขึ้นที่นี่มานานกว่า 40 ปีแล้ว
บิลเบิร์นส์จะมองเข้าไปในข้ออ้างของการวิศวกรรมย้อนหลัง
ยิ่งเราเจาะลึกในเรื่องนี้ มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นและก็ลึกลับมากขึ้น
และแพท อัสเคิร์ตจะพยายามดูฐานทัพให้ได้
นี่คือโอกาสที่เราจะได้ดูสถานที่ที่มันลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
Area